สวัสดีครับพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คน มา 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 พี่น้องนี่ มา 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 กินหน่อไม้แซ่บๆ พี่น้อง เฮ้ย หน่อไม้แซ่บๆ หวานๆ อื้อหือ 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 แซ่บพี่น้อง